สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เนาะ
อ่า
วันนี้คืออะไร อาสาอันสามีที่ดีคือสามีใหม่
อืม เออ
อ่า เมียที่ดีคือเมียใหม่ <laughs> มันเป็นจังไหนพี่น้อง
แม่นบ่
เอฟ ซี มันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วบาทนี้เนาะ
เออ เออเขามันมีมันมีเขาเรียกอะไรว่า
เออ นะครับ
อ่า
<coughs>
ประโยคคำพูดมานะวันนี้มานะ
อืม
ข่อยก็เลยมาฮึหรือเขาสิใส่ประโยคนี้บ่มาตัดสินใจในการดำเนินชีวิตเนาะเออนะเออสามีที่ดีคือสามีใหม่ก็เออ
อืม แม่นเขา
เนาะ
แม่นเขาเอาอันนี้บ่มาเป็นบรรทัดฐานมาเป็นแบบอย่าง
นะแมนแมนอืม
มาเป็นตัวอย่างที่ดีเนาะ
อืมค่ะ
เออ เขาก็ยังพูดได้ เราก็ทำได้ปัจจุบันเลยเนาะ
พี่เปียกปูนต่อต่อจากเมื่อคืนค้างคาหลาย
<laughs>
<laughs> ตั้งประเด็นมา
เออ มันเป็นอะไรเรื่องอะไรพี่น้องครับมาคุยกันมาทักทายกันวันนี้ก็ทั้งวันนะพี่น้อง
ค่ะอืม อืม อ่า
เอฟ ซี เนาะไม่ได้ทักทายเลย
ก็เรื่องการอ่านหนังสือเล่มใหม่นี่แหละกับน้ำพริกถ้วยเก่าเมื่อคืนนี้น่ะเออนะอืม
อืม บ่ บ่ จ้ำเจียวถ้วยเก่า
อ่าเจ้าเจ้าเจ้าคิดเห็นยังไงช่างตั้มระหว่างอ่าน้ำพริกถ้วยเก่ากับหนังสือเล่มใหม่เจ้าเลือกข้อไหนเจ้าเลือกเจ้าเลือกข้อไหนเอา
บ่ หืม
<laughs> ลูกแซ่ก็หัวหลัดแล้ว
บ่ น้ำพริกถ้วยเก่าจ้ำของเก่านะบ่
อืมกับ
อันนี้อัน
กับ หนังสือเล่มใหม่
อืมก็ก็เปรียบน้ำพริกกับน้ำพริกอันจะ
อืม ว่ามันแซ่บตัวก็จะกิน
เออเนาะ
เออแม่นบ่เออ
มันก็แซ่บแล้วเนาะยังจ้ำถ้วย
เออ
อันนี้จะไปจ้ำถ้วยไม้บ่อันนี้พัด
บ่เขาสิไปอ่านหนังสือเล่มใหม่หนังสือเล่มเก่ามันซ้ำซากจำเจน่าเบื่อหน่ายเออ
<coughs> โอ้ บ่ อ๋ออยากอ่านอ่านจบแล้ว
เออ อ่านจบแล้ว
อ่านจนเปิดจนนายแล้ว
จนนายแล้วเออเขาสิไปหาหนังสือเล่มใหม่อ่าน
อ๋อ อ่านล้ำไปล้ำมาก็
<laughs>
มันบ่มีหยังแล้ว มันบ่ดีขึ้นอีกแล้ว
อ่า บ่บ่มีอย่างดีแล้ว
อ๋อมันได้มาแล้วอ่านมาจักปีสิบเก้าปีแล้ว
<laughs> เออ
เออสิบเก้าปีแห่งความหลัง
เออ แม่น
อ๋อสิไปอ่านสิไปอ่านเล่มใหม่บัดนี้
เขาก็เลยอยาก เขาอยากเปลี่ยนเล่มใหม่บัดทีนี้ก็เลยพากันคุยกัน
โอ้ สิไปอ่านอยู่ไสอ่านอยู่อ่านอยู่ริมหาดริมทะเลแม่นบ่
เอาเขาก็เรื่อง
ไปเที่ยวทะเล
กำลังคุยกับ เอฟ ซี อยู่ว่าหนังสือเล่มใหม่นี่จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับหยังอ่าอ่าหนึ่งคือมันมีคนบอกมาว่าเป็นหนังสือเกี่ยวกับเอ่อด้านกฎหมาย
<laughs> บ่ โอ้ตายตายบาดนี้ อืม บ่
เออมีคนบอกมาหลายอยู่เด้นี่เป็นหนังสือเกี่ยวกับด้านกฎหมายสองคือหนังสือเกี่ยวกับเอ่อภาษาว่าซั่นเด้เออกำลังวิเคราะห์กันอยู่ตอนนี้นะว่าหนังสือเล่มใหม่สิเป็นหนังสือแบบใดอืมนะคะ
บ่ อืม อื ม อืม <coughs> มันจะเป็นยังไงบาดนี้
อืม อืม
อ๋อเล่มมันเป็นยังไงบาดนี้
ค่ะ
โอ้สิไปอ่านอยู่ไสน้อบาด
ถ้วยเก่าแซ่บที่สุดแม่นจ้ะเออกินน้ำพริกถ้วยเก่ามันแซ่บแล้วมันแซ่บที่สุดแล้วจ้า
<laughs> บ่ อ๋อ อ๋อ จ้ำเจียวถ้วยเก่าบ่อ๋อ
อืม เออ
กับอ่านหนังสือเล่มใหม่
เออ
อ๋อตายแล้วบาดนี้
บัดที่นี่บัดที่นี่มาเพิ่ง <laughs> ไล่กันกลางวันก็เลยมาอ่ามาดูตอนก่อนก่อนก่อนฝนจะตกอ่ะมาดูรายการโหนกระสือโหนกระสืออืมนะ
อืม อืม อืม
มีอัน มีคนดูประมาณ แสนห้าวุ้ยพี่น้องเอ้ยอืม
อืมว่าจั่งใด
เออเรื่องเกี่ยวกับการตัว <laughs> การตัวกันมีโลกสองใบเออเออมีโลกสองใบ
อืม
<coughs> ผู้หญิงคนนี้มีโลกสองใบคืออ่ามีมีมีแฟนสองคนนะนะเออพี่น้องแล้วก็มาตัวแฟนเก่าเออขอมาหย่ากับแฟนเก่าเนาะแล้วทีนี้น่ะมาหย่ากับแฟนเก่าแล้วก็ไปมีแฟนใหม่แต่ว่าไม่ได้บอกแฟนเก่าว่ามีแฟนใหม่นะ
อืม อืม อืม
บอกว่ากลับไปอยู่บ้านแล้วทีเนี้ยอ่าเกิดท้องอืมเกิดท้องแล้วมาบอกว่าท้องกับสามีเก่าบัดนี้
อืม อืม
อืมมาขอไอ้ค่าเลี้ยงดูค่าอะไรเออแบบว่าอ่าค่าคลอดค่าอะไรกับสามีเก่าอืม
อืม
แต่ไม่ให้สามีเก่าน่ะไปแจ้งเกิดเป็น ไม่ให้เขาเรียกว่าไงวะบ่ให้ไปใกล้เลยมือคลอดน่ะนะอือนะอืมวันที่นี้ความแตกน้องสาน้องสาวของสามีเก่าแล้วไปซื้อบัดนี้นะเออเขามีโลกสองใบจ้ะเออคอยเลยว่าโอ้คนสมัยนี้คือคือเก่งแท้คือ
เขา บ่ ไม่ อืม อืม อืม
คืออันลบหลีกได้คักแท้ไหมเออ
โอ้ยดีแล้วบ่ บ่ อั่น บ่ อันซ้ายก็ผัว ขวาก็ผัวนอนคนละฝั่งอะนะ
เออแบบนี้ก็มีแน่นอนแม่นบ่เออใส่กับผัว
มีได อยู่บ้าน อยู่ อยู่บ้าน
ขวากับผัวนอนน้ำกันก็มีจ้ะอยู่อยู่บ้านนี้ก็เคยมีเหตุการณ์นี้นะจ๊ะอ้าขอ
อยู่บ้านนี้ก็มีมั้งอยู่บ้าน <laughs> เออ
อีหลี
ฝั่งนั้นทางขวาบัดผัวเก่า
<coughs>
ทางซ้ายผัวใหม่
เออ
<laughs>
มีอีหลีไหนเออ
โอ้ย ตายนะครับพี่น้อง เอฟซีนะ
เอออยู่บ้านนี้นะมีจริงๆนะอืม
เออ ก็ ก็ได้สอกก็ได้ถามแม่นอีหลีติก็ว่า ฮ้ายคือสิมาคักแท้ <laughs> คือคือเฮ็ดได้เลยนะพี่น้อง
คักสันติเจ้า
เอฟ ซีนะ
<laughs> เออ
เออ เราก็ไม่เคยพ้อเนาะ
ไม่เคยเจอนะเอออย่างนั้นก็ยัง
อืมไม่เคยเจอไม่เคยเจอนะ
อย่างนั้นก็ไม่ถือว่าเป็นการหลอกลวงหรืออะไรแบบว่า
<chuckles> อืม
เออไอ้นั่นก็เลยคุยกันได้เนาะไอ้อย่างนั้นเนาะ
อ๋ออัน อันนี้บัดนี้เด้
แต่อันนี้แบบหลอกลวงไงเออ
อ๋อ
นะคุยอุ้ยวันนี้มันมาก
แต่ว่าแต่ว่าเงินน่ะไปเอากับผัวเก่าบ่
เงินไปเอากับผัวเก่า
แต่แต่ แต่ไปเซิงกับผัวใหม่
ใช่เออไปอยู่ไปแบบว่า
อ๋อ อ๋อ
ไม่รู้ว่ายังไงหลอกนั่นแหละเออแล้วผัวใหม่ก็ไม่รู้นะว่ามีผัวเก่า <laughs> เออแต่เพิ่งจะรู้เออจับได้เพราะว่า
อ๋อ ถ้ายังไงเขายังจับได้ทีนี้น่ะ อืม เห็นบ่ เฮ็ดจั่งใดเขายังจับได้ทีนี้ อืม
อ่าน้องเขานะไปสืบ
อืม
ไปสืบแล้วทีนี้ไปเห็น Facebook ก็ใช้ใช้หลายเฟซเนาะเออใช้แล้วกับผัวเก่าก็ใช้เฟซหนึ่งกับผัวใหม่ก็ใช้เฟซหนึ่งแล้วทีนี้บังเอิญว่าผัวใหม่น่ะเอารูป
อืม
เอารูปคู่ไปโพสต์ไงอืม
อืม
เอารูปคู่ไปโพสต์แล้วก็ มีวันทำคลอดอะไรไปเยี่ยมลูกน้อยอะไรอย่างเงี้ยเออนะเออก็ก็เลยจับได้แล้วทีเนี้ยก็โทรไปหากัน
อืม
แต่ว่า อ่าผัวเก่าน่ะเขาขอแค่เงินทำคลอดแค่สามหมื่นห้า
อืม บ่
อ่านอกเหนือจากนั้นคือไม่เอา
อืม
เออให้ให้คืนเงินแล้วก็จะไม่เอาเรื่องอะไรอืมแต่
อืม
ผู้หญิงคนนั้นไม่มีไม่มีปัญญาคืนให้นะเขาบอกว่าคืนให้ได้แค่หมื่นเดียวแล้วก็จะผ่อนจ่าย
อืม อืม
สามหมื่นหาเขาเขาขอเป็นก้อน อืมก็บ่มีให้จ้ะเออ
อืม อืม
จนนั้นท่านทางท่านทนายเนี่ยก็นั่งอยู่ด้วยเนาะอืมเขาก็บอกว่า
อืม
ถ้าสมมุติว่าจะทำแบบนั้นก็ต้องไปลงบันทึกลงบัญชากัน ลงบันทึกบัญชาตกลงเป็นข้อตกลงกันอยู่สถานีว่าจะมีการผ่อนอะไรอย่างนี้
รู้สึก อืม อืม
อืม เงินสามหมื่นหาคือบ่ไปเอากับผัวใหม่มาจ่ายอันนี้ก็เงินหลาย
อืม เนาะ
เออ
ติแอด
นะ
หาให้แหน่เพิ่นว่าจิอุ้ย <laughs> เอออีหลีเดะ
อีหลี <coughs> มื้อนี้ข่อยเบิ่งนะคนคนดูพร้อมกันน่ะแสนห้าหมื่นคน
อืม อืม
<laughs> พี่ลึกเด้อืม นะ
อืม
อืม รายการนี้นะสุดยอดค่ะ อืม เขาว่าที่ไหน
ได้เฮ็ดแนวใดได้เฮ็ดแนวใดบัดนี้
แล้วทีนี้ก็
ผัวใหม่เพิ่นบ่มีเงินบ่เพิ่นแนวใด
ไม่รู้ที่เขายังไม่ได้คุยกันอืมเขายังไม่ได้คุยกัน
บ่ อืม
อืม ค่ะ แต่ว่าลูกน่ะเป็นลูกยอมรับแล้วลูกน่ะเป็นลูกของคนใหม่
อืม
อ่า เออ นะคะ เหตุการณ์แบบนี้ก็มีในสังคมไทย เป็น คือมีโลกสองใบอ่ะ มีโลกสองใบว้าเงืดหลายเนาะพี่น้องเนาะ อืม แล้วก็มีคำพูดว่า สามีที่ดีคือสามีใหม่ ว่าซ่านไหมเออ <laughs> คือคือได้แท้จ้า เนาะ อืม ก็คือได้แท้ เออ คอยเบิ้งโต๊ะจีนหารสง <laughs> อุ้ยคอมเมนต์ไม่ไหล โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนเลื่อนคอมเมนต์ล่าสุดเนาะเอออ่าแต่ว่า ตายยังเขียดค่ะ ช่างตั้มมีโลกสองใบตาย ตายก่อน แค่มันคิดมันกะ แค่มันคิดหนูก็จับได้แล้ว <laughs> แค่ช่างตั้มคิดหนูก็จับได้แล้ว มันไม่มีทางจะมีหรอก อืมนะมันคือไปไซก็ไปน้ำกันนะนะพี่น้อง อืมค่ะ เออ ไม่ได้ห่างกันเนาะไม่ได้ไม่ได้ปล่อยโอกาสนะคะ <laughs> คอยคอยบ่เคยปล่อยโอกาสดิเออ จ้า อืม ค่ะ